สำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของเทคโนโลยี ดี แอล เอส เอส ใช่ไหมคือเราเคยพูดถึงกันไปแล้วในเวอร์ชันแรกว่า ดี แอล เอส เอส เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ดี แอล เอส เอส มาถึงเวอร์ชันสาม แล้ว แล้วมันต่างไปจากเวอร์ชันแรกค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนี้คือ Marketing มารัวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแหละ NVIDIA ดี แอล เอส เอส หรือว่าเทคนิคเดียวกันของ เอ เอ็ม ดี อย่าง เอฟ เอส อาร์ ใช่ไหม วันนี้จะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง แล้วมันช่วยในการเล่นเกมของเราได้ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ใน อาร์ม ดี แอล เอส เอส เนี้ย ก็จะเจอคลิปนี้นะคือ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะผมพูดถึง ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันแรกแล้วผมบอกเลยว่ามันสันขวานมาก คือหมายถึงว่าใครเป็นคนคิดอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ ดี แอล เอส เอส เปลี่ยนไปมากแล้วนะครับ แล้วมันดีขึ้นแบบ แบบว้าวมาก โอเค แต่ต้อง recap ให้ฟังก่อนสำหรับคนที่อยากจะไปดูคลิปเต็มก็ย้อนกลับไปดูได้ แต่ว่าจะ recap ให้ฟังนะครับ ก็คืออย่างนี้ ดี แอล เอส เอส เนี่ยนะครับในเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเขาทำงานยังไงใช่ป่ะ คือ ปกติแล้วเกมเนี่ยมันจะมีเวลาที่มันเป็นเส้นโค้งเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่สมจริงเท่าไหร่ เวลาที่ display เส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยมีเทคนิคที่เรียกว่า super sampling ก็คือเอาสเกลภาพสมมุติว่าภาพไกลขนาดนี้สเกลขึ้นไปก่อนสัก สี่ เท่า เสร็จแล้วก็ค่อยค่อยย่อลงมาอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้แบบใช้เทคโนโลยีในการ smooth เหลี่ยม ให้ภาพมันแบบว่ามีความคมชัด มีความเขาเรียกว่า smooth ด้วยในในในกรณีเดียวกันนั่นคือ super sampling นะครับ นั่นคือ anti anti aliasing การลบเหลี่ยมเทคนิคลบเหลี่ยมใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะ super sampling ภาพขึ้นไป สมมติว่าภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหม อ่าแล้วเขา super sampling ขึ้นไป สิบหก เท่า ก็หมายความว่าจากตอนแรกที่ render หนึ่งพันแปดสิบ พี อ่ะก็ต้อง render มากกว่านั้น สิบหก เท่า แล้วค่อยย่อลงมาอีกทีนึง เพื่อที่จะทำการลบเหลี่ยม ซึ่งการ render ภาพให้มันใหญ่กว่าขนาดความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มันกิน CPU ใช่ไหม frame rate ก็จะตกอ่านั่นคือ Super Sampling ดี แอล เอส เอส เนี่ยก็เลยออกแบบมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือว่าโอเค ปกติเราจะต้องมาคำนวณภาพใหญ่ทั้งหมดใช่ไหมตัวอย่างเกมมันอาจจะเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่า Super Sampling คืออะไรก็คือปกติแล้วเนี่ยขอบมันจะ ความคมชัดของภาพอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือการ render ภาพที่ความละเอียดสูงขึ้น เสร็จแล้วก็เอามาใช้อัลกอริทึมในการ detect ว่าขอบอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำการ smooth มันซะนะครับ นี่คือเทคนิคในทางกราฟิกใช่ไหมครับ แต่ว่าการขยายภาพอย่างที่บอกมันแพงนะแทนที่จะ render ภาพหนึ่งร้อยพิกเซล ถ้าจะสเกลขึ้น สิบหก เท่าก็ต้องคูณ สิบหก เข้าไปนึกออกไหมซึ่งมันทำให้ frame rate ตกมาก ดี แอล เอส เอส เข้ามาแก้ตรงนี้ แทนที่จะ สเกลเอง หมายถึงว่าแทนที่จะ render ภาพใหญ่จริงๆ ก็ render ภาพเล็กๆมา แล้วก็ให้ เอ ไอ เติม เติมช่องที่ขาดหายเป็นแบบ เอ ไอ วาดรูปนั่นแหละนะเติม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 มาอ่าซึ่งปัญหาของ ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือว่าตัว เอ ไอ เนี่ยจะต้องไปถูก train ในการเรียนรู้ในการ up scale ภาพอของเกมให้ความละเอียดสูงขึ้น สมมุติว่าเกม render มา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วเราจะ up scale เป็น โฟร์ เค เนี่ยก็ต้องให้ เอ ไอ ทำพอ เอ ไอ ไปไป train ในการทำมาซึ่ง เอ ไอ ในเวอร์ชันแรกเนี่ยมันสันขวานมาก คืออย่างนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะเล่นเกมอะไร สมมุติว่าคุณจะเล่น เกมแบบ ซี เอส โก สมมติคุณเล่น ซี เอส โก ใช่ไหมคุณก็ต้องเอาเกมภาพเฟรมของเกม ซี เอส โก ทั้งหมดอะ เอาไป train ในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NVIDIA เอาไป train แบบรายเกมเลยนะว่าเออเนี่ย ซี เอส โก ภาพแบบนี้มี map แบบนี้แล้วก็ train แล้วก็จำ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 มา เสร็จแล้วทีนี้ก็เอา เอ ไอ ที่ train เสร็จแล้วอะส่งมากับ driver การ์ดจอ ถ้าเกิดคุณเปิด ดี แอล เอส เอส เขาก็จะใช้ เอ ไอ ตัวนี้ในการทำ เอ ไอ ตัวนี้ก็จะเก่ง ก็จะมี Data เรื่องของ ซี เอส โก มาก ถ้าเกิดเฟรมมาแบบนี้ผมสามารถเติมได้รวดเร็วมาก แต่ถ้าเป็นเกมอื่นอะถ้าเป็นเกมอื่นทำไม่ได้ เพราะว่าภาพมันไม่เหมือนกัน มันไม่ได้ train มาแบบนั้น ดังนั้น ดี แอล เอส เอส เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็คือทุกเกมที่ support เนี่ยจะต้องส่งตัวเกมไปให้ NVIDIA ในการ train เอ ไอ ให้เสร็จก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เรื่องยากมาก มันมันมันไม่ make sense เลย ที่จะคุณจะมีโมเดลแบบว่าเทียบออกมาแต่ละเกม แล้วสำคัญก็คือมันไม่ได้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย หมายถึงว่า เอ ไอ จะเก่งขนาดไหนก็คือมันอยู่ที่เรา train มันเยอะขนาดไหนถูกไหม ถ้าสมมุติว่าบางเฟรมที่ เอ ไอ ไม่เคยเห็น สมมุติว่าคือเกมคุณมันเดินไปได้ได้ตั้งหลายจุดนึกออกปะมันไม่สามารถที่จะเอาทุกภาพในเกมของคุณไปให้ เอ ไอ train ได้ มันก็ต้องมีส่วนที่คุณไม่ได้เอาไป train แล้วส่วนนั้นเวลามันเอามาใช้งานแล้ว เอ ไอ ทำงานออกมา มันก็จะพลาด ภาพมันก็จะเบลอ ภาพมันก็จะไม่ดีนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็แบบใช้เวลานานแล้วก็ต้อง train เยอะนั่นนู่นนี่มันยากอะ่ะ คือผมเลยบอกในคลิปดั้งเดิมของผมว่า เนี่ยนี่คือเทคนิคที่สันขวานมาก นี่คือเทคนิคที่สันขวานมาก คือมันแบบว่าเฮ้ยมึงไม่ make sense เลย แต่ว่าโอเค มันก็ work ในบางกรณีใช่ไหมแล้วก็ไม่ work ในบางกรณี นี่คือ ดี แอล เอส เอส หนึ่ง หลังจากนั้นมาเป็น ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ เนี่ยทำงานฉลาดขึ้นมาหน่อย ไม่ต้อง train แล้ว ไม่ต้องส่งเกมของคุณอะไป train กับกับ NVIDIA ละเลอะเทอะถูกป่ะเออมันควรจะเป็นอย่างนี้มันเลอะเทอะ ก็เอาเป็นว่าเอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะ ดูภาพจากเฟรมที่แล้ว แล้วให้ เอ ไอ เดาว่าเฟรมต่อไปอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น แค่แค่เฟรมนี้ แล้วให้ เอ ไอ เดาว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่า เฟรมปัจจุบันกับเฟรมที่แล้ว เห็นภาพเฟรมที่แล้วเปลี่ยนเป็นเฟรมปัจจุบัน แล้ว เอ ไอ เดาได้ว่าต่อไปเฟรมจะเกิดจะภาพจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าอธิบายง่ายๆแม่งคือเนตรวงแหวนอ่านนารูโตะกันไหมเนี่ย เกิดทันปะเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเห็นศัตรูคาคาชิเห็นศัตรูกำลังไล่อินใช่ปะก็เดาได้ว่าแบบประสานแบบนี้เอ่อแล้วตอนนี้ประสานแบบนี้แล้ว แล้วคิดว่าเฟรมต่อไปมันจะไล่อินแบบไหน ก็ออกมาเป็นคาถาที่ คาคาชิก็จะเดาได้ว่า อ๋อ ต่อไปศัตรูจะทำอะไร แบบเดียวกัน มันคือ ดี แอล เอส สองจุดศูนย์ ก็คือ เฟรมที่แล้วเป็นอย่างนี้ เฟรมนี้เป็นอย่างนี้ เฟรมต่อไปคิดว่าเราเป็นอย่างนี้แน่นอน ก็เดา แล้วก็วาดเลย อ่า ซึ่งก็มีความแม่นยำที่ พอใช้ได้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง train ไม่ต้องส่งไปที่ NVIDIA อีกแล้ว แล้วเขาสามารถที่จะดึงข้อมูลจาก Game Engine ได้ด้วย ไม่ใช่แค่ภาพอย่างเดียวนึกออกไหมคือถ้าเกิดว่าเป็นภาพอย่างเดียว สมมติว่าผมมีเฟรมแรกอยู่อย่างนี้ เฟรมแรกเฟรมต่อไปอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องเดาว่าเฟรมต่อไปก็น่าจะเลื่อนไปทางนี้เพราะว่ามัน motion ประมาณนี้ถูกไหมแต่ว่าตัว ดี แอล เอส เอส เนี่ยมีข้อมูลจาก Game Engine ด้วยนะครับว่าตอนนี้ตัวละคร motion กำลังเดินไปแบบไหน แล้วก็สามารถมองเอากะเอาคร่าวๆได้ว่า อ๋อ มันกำลัง move object นี้กำลัง move ไปทางเนี้ยดังนั้นต่อไปมันน่าจะ move ไปทางนี้ก็เดาไปเลย ก็คือไม่ใช่เดาสุ่ม แต่ว่ามีมีความแบบว่าเอ๊ะคิดว่าน่าจะใช่นะ ถ้ามันเดาถูกก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมถ้ามันเดาถูกก็โอเคครับ เรียบร้อย แต่ถ้าเดาผิดล่ะ ถ้าเดาผิดก็คือ เออก็คือจะเห็นภาพเป็นวุ้นๆเลย ภาพก็จะแตกเพราะ เอ ไอ มันวาดผิด อ่า มันมันมันกะผิด ปัญหาเหล่านี้เกิดตอนไหน สมมุติว่าเป็นช็อต jump cut พอดีอ่ะ แบบว่า อ่ะ เฟรมแรกผมอยู่งี้ เฟรมอีกต่อไปตัดไปอีกฉากหนึ่งเลยอ่ะใช่ป่ะ เอ ไอ ก็มามองแล้วก็แบบ มันประมาณนี้กลายกลายเป็นแบบสองเฟรมมารวมกันเป็นแบบเป็นวุ้นเป็นอะไรไปเลยไม่รู้ ซึ่งมันก็มีวิธีการแก้ไขอยู่ก็คือตัวเกม Developer เนี่ยสามารถจะบอก เอ ไอ ได้ว่า เฮ้ย ซีนต่อไปอ่ะมันเป็น jump cut ดังนั้นไม่ต้องเดา เออไม่ต้องทำ เออแต่ว่าก็อยู่ที่เกม Developer ว่าจะเขียนโค้ดส่วนนี้เพื่อบอก เอ ไอ ไหมใช่ไหมถ้าบางทีมันลืมอ่ะมันไม่ได้เขียนเกมก็วุ้นมาเลย อ่าตอนช็อต jump cut ดูได้ โอเคไป นี่คือ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่า อ้าว ถ้าแบบนี้ทำไมเอามาใช้แค่กับเกมอะเอามาใช้กับวิดีโอทั่วไปได้ไหม สมมติว่าผมเนี่ยคุณดูผมเนี่ยวิดีโอแบบเนี้ยแล้ว ดี แอล เอส เอส สามารถที่จะเดาได้ไหมว่าเฟรมต่อไปมันเป็นอะไร เพื่อเพิ่มแบบ frame rate ให้ผมอะคำตอบก็คือทำได้ใช่ไหมมันไม่จำกัดอยู่ที่วิดีโอเกมอย่างเดียวละ ทุกอย่างที่เป็นวิดีโอสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้หมดเลย เพราะว่ามันมันมันสามารถที่จะพอเดาออกว่าเอ้ยเฟรมต่อไปจะเป็นยังไง มีเดาผิดบ้างประปรายใช่ไหมก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเดี๋ยวนี้เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ตอนนี้ก็คือเอาเทคนิคพวกนี้เข้ามาใช้เวลาที่คุณดูวิดีโอ YouTube อะสมมติมันเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส อย่างเงี้ยเขาปั๊มให้คุณเลย ผมทำ smooth ให้เลย หกสิบ เพราะว่ามันมีการเดาที่ค่อนข้างแม่นยำละคำถามก็คือทำไมทำไมถึงใช้ได้แค่ NVIDIA ใช่ไหมไอ้คำว่า ดี แอล เอส เอส เนี่ยทำไมถึงใช้ได้แค่การ์ดจอ NVIDIA คำตอบง่ายๆก็คือ เพราะว่ามันเป็นโค้ดของ NVIDIA เว้ยเขาก็เลยไม่ให้คนอื่นใช้ แต่เทคนิคข้างหลังนั้นจริงๆ มันเอาไปรันตรงไหนก็ได้อ่ะมันอาจจะรันได้ดีในในการ์ดจอ NVIDIA เพราะว่ามันมี Tensor Core มันมีนั่นนู่นนี่ ก็คือมันทำได้ดี ถามว่าการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี มีไหม ก็มีพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ให้ แต่ เอ เอ็ม ดี กลับกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณดู เอ เอ็ม ดี Fidelity Effect นะ ชื่อคือต้องต้องขอบอกเลยว่า เอ เอ็ม ดี มันตั้งชื่อแบบโง่มาก คือมันตั้งชื่อมันไม่catchy อ่ะ เอ่อ ดี แอล เอส เอส โอ้โหว้าวเท่ Fidelity Effect อะไรวะ ใช่ไหมมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน ก็คือเป็น ดี แอล เอส เอส นี่แหละ อ่า พวก เอฟ เอส อาร์ Fidelity Super Super Resolution เนี่ย มันคือ มันคือ ดี แอล เอส เอส เลยเว้ย เออ แต่ว่า มันตั้งชื่อไม่ไม่ไม่เหมือนกัน แล้ว เอ เอ็ม ดี ที่ทำก็คือเขาเอาตรงนี้เป็น Open Source เขาสามารถที่จะให้ทุกคนเอาไปรันได้เลย ฟรี แล้วก็ถึงคุณจะใช้การ์ดจอ NVIDIA คุณก็สามารถใช้ เอฟ เอส อาร์ ได้เว้ย ฟรีเลย สบายๆ เพราะว่าก็ฮาร์ดแวร์มันก็ทำงานได้เหมือนกันทุกอย่างข้างหลังมันเป็นแค่การคำนวณอะแล้วตัวการ์ดจอมันสามารถคำนวณได้อยู่แล้วนึกออกปะมันไม่ได้มีเหตุผลเลยว่าทำไมจะต้องล็อกอยู่กับแบรนด์แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งใช่ไหมคุณเอาไปเลยอ่าคุณใช้ NVIDIA คุณก็ใช้ เอฟ เอส อาร์ ได้ เกมไหนไม่ support ดี แอล เอส เอส ไม่เป็นไร คุณก็เอา เอฟ เอส อาร์ ไปลง ก็ก็ได้เหมือนกัน หรือ Intel มาใหม่ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรของตัวเองไม่เป็นไรครับ เอาไปเลยใช้ฟรี เออ ใช้ได้เลย ดีปะอ่า ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น สอง วิธีของแต่ละค่าย NVIDIA ก็จะแบบไม่เอาของกู อย่ามายุ่งใช่ไหมเป็นฟีเจอร์สำหรับ GPU ของกูเท่านั้น แต่ว่า NVIDIA บอกเออเอ้ย เอ เอ็ม ดี บอกว่าอ่ะเอาไปเลย เออแล้วแต่ถามว่ามันมันดีพอกันไหม ต้องบอกว่าก็คงไม่ใช่ไหมก็เหมือนกับรถสองยี่ห้อมันมันคุณภาพมันก็คงจะมีต่างกันบ้าง แต่ว่าเทคนิคที่ด้านหลังก็คือมันมันแบบเดียวกันนั่นแหละ ก็อยู่ที่ว่าจะใช้อะไรจริงๆ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยมันก็มันก็ดีของมันนะ เออ มันก็ไม่ไม่แย่เลย มันเพิ่มแบบ frame rate ได้ด้วย อันนี้ก็คือ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูอ่ะ มันเขามี GitHub ด้วยนะ แบบว่า Fidelity Effect GitHub เงี้ย เนี่ยดูดิ ก็คือคุณเป็นเกม developer นะ คุณแม่งก็โหลดไปเลยฮะ โหลดไปได้เลย ไม่มีปัญหานะ GPU Open Effect ใช่ไหมเนี่ย เอฟ เอส อาร์ สอง คืออะไรเนี่ย เห็นปะเขาบอกวิธีใช้ทั้งหมด อ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำเกมทำเลย easy นี่ก็คือ เอ เอ็ม ดี นะแต่เทคนิคข้างหลังคือเทคนิคเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือการเดาว่าเฟรมต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมทีนี้ ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ คืออะไร เพิ่งเปิดตัวเมื่อสี่ปีที่แล้ว ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ ตอนนี้ใช้ได้แค่ G เอ่ออะไรวะ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ด้วยใช่ไหมก็คือมันก็คือ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ นั่นแหละ แต่บวกสิ่งที่เรียกว่า Frame Generation Recap Recap ดี แอล เอส เอส หนึ่ง อ่าเอาโมเดลไป train ในซูเปอร์คอมพิวเตอร์เฉพาะเกมใช่ไหมแล้วก็เอามาใช้เลย ดี แอล เอส เอส สอง เนี่ยนะครับใช้ข้อมูลจากเฟรมที่แล้ว แล้วก็เดาแบบว่ามีเหตุผลนิดนึง educated guess ใช่ไหมเดาแบบเออประมาณคร่าวๆ คือ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ นะครับ ต่อมา ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ เนี่ยก็คือ ดี แอล เอส เอส สองจุดศูนย์ นั่นแหละ แต่เพิ่มสิ่งหนึ่งเข้ามาคือก็คือ frame generation นะ frame generation คืออะไร คือแต่ก่อนเนี่ย ดี แอล เอส หนึ่ง กับ สอง เนี่ยนะครับเอาไว้เพื่อขยายภาพเฉยๆใช่ไหม ประโยชน์ของมันก็คือแบบตัวเกมอะ render มาที่ความละเอียดต่ำแล้วใช้ เอ ไอ ในการสเกลขึ้นให้สูง แต่ว่า ดี แอล เอส สามจุดศูนย์ เนี่ย frame generation ก็คือมันจะเพิ่มตรงนี้เข้ามา มีเฟรมแรก มีเฟรมที่ สอง ใช่ไหม มี สอง เฟรมนี้ Frame Generation ก็คือ เอ ไอ สามารถที่จะวาดเฟรมตรงกลางได้ อ่า แทนที่จะ เดาเฟรมต่อไปมาวาดเฟรมตรงกลางด้วยนึกออกไหมประโยชน์ก็คือทำให้ frame rate ของคุณเพิ่มทันที สมมติว่าคุณมี หกสิบ เอฟ พี เอส ใช่ไหม คุณเปิด ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ Frame Generation เนี่ย คุณได้ เอฟ พี เอส เพิ่มเลยเป็น ร้อยยี่สิบ เฟรม เออ ก็คือเพิ่มความ smooth ระหว่าง สอง เฟรมใช่ไหมอ่า motion หนึ่ง motion สอง อ่ะ มี motion หนึ่งจุดห้า เข้ามาแล้วกัน อ่ะ แต่ว่า Frame Generation ก็คือการทำให้ภาพมันลื่นขึ้น ทำให้แบบปกติสมมุติว่าคุณเล่นแบบ สี่สิบห้า เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย คุณเปิด Frame Generation ปั๊บ คุณอาจจะได้ แปดสิบ นึกออกไหมซึ่งอาจจะมีแบบการเดาผิดบ้าง แต่ว่าตัวเกมมันเล่นแล้วมัน smooth ขึ้น อ่า เพิ่มความถี่ในการ generate ภาพแบบฟรีๆ ใช่ไหม เพราะว่าภาพนี้การ์ดจอไม่ได้เป็นคน generate ขึ้นมา มันเป็นมันเป็นแบบส่วนหนึ่งแบบเป็น เอ ไอ เข้ามาเติมให้ระหว่างกลางเฉยๆเพื่อเพิ่มความ smooth นะครับ ซึ่งเกมที่ใช้เนี่ยก็ Hogwarts Legacy อีกแล้วนะถ้าถ้าช่วงนี้จะพูดถึงก็คือ Hogwarts Legacy Frame Generation ดี แอล เอส เอส สอง แล้วก็มี Frame Generation ไหนวะนะใช่ไหม frame rate มันอยู่ไหนวะ เนี่ยร้อยสิบเจ็ดเห็นปะถ้าตอนแรกเท่าไหร่ เนี่ย ก็คือ ดี แอล เอส เอส ตอนแรก หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ดี แอล เอส สองจุดห้า ใช่ไหม ก็ สามสิบ อ๋อ ห้าสิบ โอเค แต่พอเปิดเอ่อ Frame Generation ปุ๊บ ได้มาเพิ่มเลย เบิ้ลเลย อ่ะ เนี่ย ดูชัดเจนเทียบกัน ใช่ปะ ดี แอล เอส สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าสิบห้า เอฟ พี เอส แต่พอเปิด Frame Generation ปุ๊บ เบิ้ลมาเลย ใช่ปะเป็น ร้อยสิบแปด ก็คือได้เฟรมตรงกลางฟรี ทีนี้มันลื่นขึ้นไหมออกมาลื่นขึ้นมาก ใช่ไหมปกติ โอ้ห้าสิบห้าตอนนี้ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เล่นลื่นๆ เอ ไอ เติมให้ ถามว่ามันดีไหม ผมว่ามันก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ดี แต่ว่าจำนวนมาดูจำนวนพิกเซล อันนี้สำคัญมากนะ อยากให้ทุกคนตั้งใจ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันน่ามันน่ามหัศจรรย์ตรงนี้ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณมาดูจำนวนพิกเซลที่ เอ ไอ generate ขึ้นมานะครับ ดี แอล เอส สองจุดห้า เนี่ยก็คือ super sampling ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเอ่ออันนี้รันที่ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วอาจจะ render ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นึกออกไหม render ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วเอา เอ ไอ upscale ขึ้นมาให้เป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี แล้วนะ ก็คือ เอ ไอ อ่ะเติมเติมมาให้แล้ว สมมติว่ามีอยู่ หนึ่งร้อย พิกเซล เอ ไอ เติมให้อีก สามร้อย ถูกป่ะเพื่อเพื่อที่จะ scale upscale ขึ้นมาแล้วนะ สมมติว่าภาพเนี้ยมี หนึ่งร้อย พิกเซล render มาตอนแรก เอ ไอ เอามาขยายให้เพิ่มให้อีก สามร้อย พิกเซล ทีนี้ถ้าเกิดเปิด Frame Generation อีกอ่ะ ก็คือได้เพิ่มมาอีก สี่ร้อย พิกเซล ฟรีๆ นึกออกปะสมมติว่าภาพนี้ หนึ่งร้อย ดี แอล เอส เอส เติมให้ สามร้อย รวมทั้งภาพนี้ สี่ร้อย พิกเซลใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิด Frame Generation เอ ไอ เติมให้อีก สี่ร้อย ก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้การ์ดจอ render เพียงแค่ หนึ่งร้อย พิกเซล แต่จำนวนพิกเซลทั้งหมดที่ได้อ่ะคือ แปดร้อย ก็หมายความว่าการ์ดจอทำงานแค่ หนึ่งในแปด พิกเซลที่เกิดขึ้นจากการ render จริงๆของการ์ดจอมีแค่ หนึ่งในแปด ที่เหลือ เอ ไอ เติมให้หมดเลย มันเกินไปเปล่า เทคโนโลยีนี้แล้วความจริงก็คือแสดงว่ามันไม่มีอะไรที่แบบ render จริงแบบ native เลย เออ ใช่ มันไม่มีเลย คือทุกอย่างตรงเนี้ยอย่างเฟรมเฟรมเนี้ยเฟรมแบบ frame generation เอ ไอ เติมให้หมด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ render แบบ full time ได้ละ หมายถึงว่า render แบบเต็มประสิทธิภาพแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส หรือแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ฮาร์ดแวร์เรามันยังทำไม่ถึงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบวาดแบบ render จริง ๆ ใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละครับ ก็เลยใช้เทคนิคพวกนี้ในการให้ เอ ไอ เติมให้ มันประหยัดพลังงานมากกว่า ส่วนภาพที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับ render จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ดูไม่ออกนะ มันอาจจะได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแหมมันดูไม่ออกเลยอะ เออ เอ ไอ เก่งมาก นี่คือสิ่งที่เขาทำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไอ้เทคโนโลยีนี้ก็ไม่ได้ใหม่อะไรอะครับ เดี๋ยว เอ เอ็ม ดี ก็ก็มาเหมือนกัน แต่คุณดูภาพก็จะอาจจะเสียความละเอียดไปหน่อย ใช่ไหมอาจจะเบลอๆแต่ว่ามันลื่นขึ้นนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเปิด Frame Generation เนี่ย คุณก็เลือกเอาว่าแบบคุณอยากได้ เอฟ พี เอส เยอะๆ หรือว่าคุณอยากจะได้ภาพชัดใช่ไหมซึ่งก็ก็เป็น choice นั่นแหละ นี่คือ ดี แอล เอส เอส สามเวอร์ชันรวมไปถึงของ เอ เอ็ม ดี ด้วยคำถามดีครับ ในส่วนที่ เอ ไอ ประมวลผลมันใช้ทรัพยากรน้อยกว่าหรอครับ ใช่ครับ น้อยกว่ามากนะทุกคน ก็คือปกติแล้วเนี่ยการ render ภาพอะไรเนี่ยมันต้องมันต้องลงไปทำคณิตศาสตร์แบบข้างหลังแบบเวกเตอร์แสงตกกระทบฟิสิกส์ทุกอย่างมันต้องคำนวณหมดใช่ไหมครับ แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยจริง ๆ มันแค่ run โมเดลแป๊บเดียวแล้วมันใช้มันใช้แค่โมดูลเล็กๆ ในการ์ดจอเข้ามาช่วยเฉยๆนะ ซึ่งพลังงานต่ำด้วย เอ ไอ ประมวลผลเนี่ยน้อยกว่าการคำนวณจริง แต่ว่าได้ผลใกล้เคียงกัน นี่คือเทคโนโลยีของโลกใบนี้ในตอนนี้ครับ ซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วเรามนุษย์เนี่ย ถ้าลองไป blind test กันสามเวอร์ชันที่แบบ up scale มาใช้ เอ ไอ up scale มา อาจจะดูออกบ้างนิดหน่อย แต่โดยส่วนรวมแล้วผมคิดว่าแทบไม่ต่าง นี่คือเทคโนโลยีในปัจจุบันที่ออกมาแก้ปัญหาว่า เอ้ย การ์ดจอเรามันไป โฟร์ เค มันไปนู่นแล้ว แต่แต่ GPU ยังฮาร์ดแวร์ยังเล่นไม่ทัน ไม่เป็นไร ใช้ เอ ไอ เติมเอา ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปที่ ดี แอล เอส เอส หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย กับเทียบกับตอนนี้ ดี แอล เอส เอส สามจุดศูนย์ เนี่ย เอ ไอ เก่งขึ้นมาเยอะมากในระยะเวลา สี่ ปีนะครับ แต่ก่อนก็คือต้อง train เป็นรายเกมแต่เนี้ยคือมันไม่ต้องละ ถ้าเกิดคุณไม่ต้องไปดูเรื่องของในเกมก็ได้ คุณลองดูว่า เอ ไอ ที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี สอง ปีนี้มันมีอะไรบ้างใช่ไหมมันมี Midjourney มันมี ChatGPT ซึ่ง สี่ ปีก่อนมันทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้มันทำได้แล้ว แล้วเราก็เลยคิดว่าโอ้เนี่ย เอ ไอ มันโตเร็วมากจริงๆ ในอีก สี่ ปีหลังจากนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ต้อง render กันที่แบบเอ่อ โฟร์ เค อาจจะแบบ เอ ไอ วาดทั้งเกมเลยก็ได้นึกออกปะดังนั้นโลกมันก็ไปไกล การ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยนะครับมันยังเทียบกับตัวท็อปของ NVIDIA ไม่ได้อ่าแล้วไอตัว Frame Generation เนี่ยมันก็กินทรัพยากรพอสมควรนะครับ กินขนาดไหนก็คือ สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็ก็ยังไม่มี Frame Generation เพราะว่าฮาร์ดแวร์มันอาจจะยังไม่ไม่พอยัง Optimize มันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดพัฒนาต่อไปเรื่อย Optimize มาดีแล้วอาจจะรันใน สามศูนย์เก้าศูนย์ ซีรีส์ได้หรือ สามสิบ ซีรีส์อาจจะใช้ได้นะครับ เอ เอ็ม ดี ก็เช่นเดียวกัน คือตัวการ์ดจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวท็อปสู้ไม่ได้ อาจจะต้องรอการ Optimize อะไรบางอย่างนิดหน่อยเพื่อให้มันทำใน เอ เอ็ม ดี ได้ เพื่อให้มันทำในในการ์ดจอที่ความละเอียดแบบความแรงอาจจะไม่เยอะ คุณ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันตัวเท่าไหร่อะ ห้าหมื่น ใช่ป่ะ คือมันเกินไป มันเหมือนกับเตาแก๊สสองเตาอะคือแบบมันเกินไปหน่อยอะมันกินไฟ สามร้อย วัตต์เงี้ยคือแบบบ้าไปแล้วนะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันก็เลยทำไอ้แบบนี้ได้ เขาก็เลยบอกว่า อ้าว พี่ครับ ดี แอล เอส เอส ไอ้ Frame Generation เนี่ย มันทำได้แค่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งเป็นตัวท็อปด้วย แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้เทคโนโลยีนี้มันควรจะเอาไปใช้กับการ์ดจอรุ่นต่ำๆถูกไหม ใช่ป่ะ ถูกต้อง เพราะว่าคือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะมันแรงบางทีมันสามารถ render native ได้เองอยู่แล้วอะแต่ว่าเอาให้อัด Frame Generation ให้มันอีกก็คือมันยิ่งไปกันใหญ่ในขณะที่แบบการ์ดจอรุ่นเล็กๆอ่ะมันควรจะแบบมันควรจะได้ใช้เทคโนโลยีนี้ถูกไหมแต่ว่าก็มันก็ยัง optimize ไม่พอ นี่คือเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่าอีกอีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็ลงไป การ์ดจอตัวล่างๆก็จะใช้ได้ มันก็เลยจะน่าสนใจตรงที่ว่าต่อไปเนี้ยการ์ดจอเก่าๆของคุณอ่ะมันสามารถที่จะรันเกมได้ smooth ขึ้นด้วยเทคนิคเหล่านี้ เออ แต่ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดพูดในทางธุรกิจ NVIDIA อยากจะทำไหมครับ แบบว่าอ่ะอยู่ดีๆแบบเอ่อการ์ดจอซีรีส์แบบอะไรหนึ่งศูนย์แปดศูนย์คุณสามารถเอามารันไอ้พวกนี้ได้แล้ว แล้วก็กลายเป็นว่าคุณไม่ซื้อการ์ดจอใหม่ เพราะว่าการ์ดจอของคุณมันยังรันได้อยู่ เพราะว่าเราออก ดี แอล เอส เอส ให้ใช่ป่ะก็ก็ต้องมันก็เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจด้วย ถูกป่ะเออแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่แน่ว่า เอ เอ็ม ดี อาจจะทำให้ใช่ไหม เอ เอ็ม ดี บอกว่าเออฮาร์ดแวร์ตอนนี้กูสู้ไม่ได้ เดี๋ยวกูออกฮาร์ดแวร์มาเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกซอฟต์แวร์มาฟรี อ่ะแถมอีกนิดนึงก็คือลืมเล่าไปว่าจริงๆแล้วทุกเกมที่ใช้ ดี แอล เอส เอส ทุกเกมนะ ที่ support ดี แอล เอส เอส เนี่ยสามารถที่จะใช้ เอฟ เอส อาร์ ได้ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี แล้วเกมเนี้ยมัน support ดี แอล เอส เอส แต่ NVIDIA ไม่ให้ใช้ ดี แอล เอส เอส กับการ์ดจอยี่ห้ออื่นไม่เป็นไร คุณสามารถที่จะปรับมาใช้ เอฟ เอส อาร์ ได้เลย เขาทำระบบมาแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียกใช้ฟังก์ชันของ ดี แอล เอส เอส นะเขาไปทำตัวแปลงมาหัวแปลงมาเลยนะแต่ว่าอ่ะโอเคครับ install โปรแกรมนี้ใส่เข้าไป แล้วถ้าเกิดว่าตัวเกมอยากจะใช้ฟังก์ชัน ดี แอล เอส เอส เนี่ยให้เรียกผ่านนี้แปลงมาปุ๊บปุ๊บออกใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เออ ก็ทำได้เหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยนะครับเอ่อ เอ เอ็ม ดี ตอนนี้ถึงตัวฮาร์ดแวร์อาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็ก็ค่อยๆโต แต่มันก็ยังไม่สู้ NVIDIA หรอกนะ เพราะว่า NVIDIA ทำมานานมาก แต่ว่าเขาก็แบบพยายามตีตลาดใช่ไหม ก็แบบเอาโอเคเกมนี้ support ดี แอล เอส เอส แล้ว NVIDIA ไม่ใช่ใช้ไม่เป็นไร กูทำตัวแปลงมาให้ใช้ของกูได้ ก็พอๆกันเห็นไหม frame rate มันพอๆกันสองอย่างเนี้ยใช่ป่ะ ความละเอียดดูดิ ก็โอเคนะใกล้เคียงใช่ป่ะ ผมเลยคิดว่าเออ ดีว่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไหมแล้วอ่ะ เออ แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วม เออ พวกมึงกดกันยังไงอ่ะ โอ้ shit เอ่ออะไร มาดู อ่านี่นะครับ status ตอนนี้ ก็คือ จ่ายเร็วด้วยโอนเร็วด้วยไอ้พวกจุดเขียวๆก็คือปาละ